ยินดีต้อนรับสู่ The Amazing Digital Circus ผมมีชื่อว่า Kaine ผมเป็นเจ้าของโรงละครสัตว์แห่งนี้ เรามีโชว์ที่จะทำให้คุณอ้าปากค้างหัวใจหยุดเต้นสมองรวน และไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ใช่ไหม Bubble
ฉันรอแทบไม่ไหวที่จะได้เห็นสิ่งที่คุณกำลังทำในวันนี้
งานจะมารออะไรกันอยู่เล่าเราก็ไปพบกับโชว์กันได้เลย
Gangle and Zooble and Kinger too. Ragatha, Jax, and there's Kaufmo. Day after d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 ay we fly past the moon and the sun, and we don't know why. Where, where, where?
Kaine นี่เป็นหนึ่งใน เอ็น พี ซี หรือตัวละครใหม่ของนายหรือเปล่านะ เพราะถ้าเกิดเป็นตัวละครใหม่แล้วก็ <laughs> เราก็ต้องทำการแสดงนั้นใหม่หมดนะสิ
ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีกแน่
ตายตาย ดูเหมือนจะมีมนุษย์คนใหม่หลงเข้ามาในนี้อีกซะแล้ว
ฉันจะถอดเจ้านี่ออกยังไงเนี่ย
เธอลองคว้างๆดึงๆดูสิ มันอาจจะได้ผลก็ได้นะ
เกิดอะไรขึ้น ฉันใส่ วี อาร์ แปลกๆ แล้วตอนนี้ฉันก็มาอยู่ที่นี่ พวกคุณเป็นใคร ทำไมฉันถอดไม่ได้ ที่นี่ที่ไหน
เรามาสงบสติอารมณ์กันก่อน ทุกอย่างจะโอเค ของเล่นใหม่ เราเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้ว คุณแค่ต้องตั้งสติ
นี่มันเนี่ย อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่พวกเราจะไม่มีทางพูดคำหยาบกันแถวนี้หรอกนะเจ้าตัวน้อย The Amazing Digital Circus นะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย และเธอกับพวกของเธอจะต้องตกตะลึงไปกับโลกใบใหม่ ที่ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ ยกเว้นคำหยาบอะนะ
คุณพระช่วย เออ เอิมแบบว่าฉันจะออกจากที่นี่ยังไง
คือคืออย่าไปกังวลกับเรื่องนั้นเลยนะ แต่แบบว่าแบบแบบพวกเราออกไป
ไม่ได้นะ
อะไรนะ
หุบปากนะแจ็ค แต่ใช่ เขาพูดถูก ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่และร่างกายใหม่นะ
บ้านใหม่เหรอ หมายความว่าไง
อย่าจะเลยนักสิพวก
คือพวกเราติดอยู่ที่นี่มาเป็นปีแล้วนะ ดูอย่างที่ Kinger น่ะสิ เจ้านั่นติดอยู่ที่นี่มานานกว่าพวกเราอีกนะ
โอ้ มีใครกำลังพูดถึงการรวมตัวกันของฝูงแมลงหรือเปล่านะ
เพราะงี้ไงเขาถึงได้เป็นบ้า <laughs> ฮะ
โอ้ฉันเริ่มจะเข้าใจแล้ว นี่คงจะเป็นแค่ความฝันและฉันก็ต้อง และมันจะจบจนกว่าฉันจะตื่นใช่ไหม
แล้วแต่เธอเลยเยหนู
พวกเขาพังหน้ากากตลกของฉัน
แล้ว Kaine นี่เรามีการผจญภัยสำหรับเด็กใหม่หรือเปล่าล่ะหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ฉันอยากจะพาสมาชิกใหม่ของเราไปทำความรู้จักพื้นที่รอบๆนี้ก่อนนะ งั้นเราไปกัน ที่นี่เรานั้นมีโคตรเต็นท์เต็นท์คือที่ที่พวกเราทุกคนอาศัยอยู่ร่วมกันและทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะนะและนั่นนะก็ยังรวมไปถึง บอกมินิกอล์ฟและอื่นๆอีกมากมาย และที่นี่เรายังมีสนามหญ้าหรือสวนหย่อมจะจมน้ำตายในทะเลสาบดิจิตอลเหรอหรือจะนั่งรถไฟดิจิตอลดีล่ะ ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนแล้วแต่ตามใจเธอจะเลือกเลย
แค่นี้ใช่ไหม
แน่นอนว่าไม่ และที่นี่คือ The Void ปกติพวกเราจะไม่ค่อยมาที่นี่กันหรอกนะฉันก็ไม่รู้จักที่นี่สักเท่าไหร่ และส่วนใหญ่พวกเราจะอยู่กันที่นี่และพวกเขากับฉันจะคอยจับตาดูเธอด้วยดวงตานับร้อยนี่
หวัดดี Kaine ฉันรักเธอ
พวกเราควรจะไปจากที่นี่ก่อนที่จะมีอะไรแปลกๆกว่านี้ดีกว่า
โอ้เดี๋ยวก่อนนั่น
ดูเหมือนว่าเราจะต้องทำความสะอาดแถวนี้ซะแล้ว
ฉันจัดการเองบอส
ทำไปได้ไงเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนข้างนอกนั่นประตูนั่นใช่ทางออกหรือเปล่า
ทางออกอะไรของเธอน่ะ ฉันพนันได้แล้วว่าถ้าทางออกมีจริงอ่ะพวกเราคงออกไปนานแล้ว
ใช่เธอพูดถึงเรื่องอะไรนะ
สิ่งที่ฉันอยากจะบอกฉันรับรองเลยว่าที่นี่นะไม่มีประตูทางออกอะไรนั่นหรอกนะที่เธอเห็นอาจจะเป็นผลข้างเคียงของอาการประสาทหลอนทางดิจิตอลเป็นผลหลังจากที่เธอเข้ามาในโลกดิจิตอล
แต่ฉันสาบานได้ว่าฉันเห็น
มันแค่ประสาทหลอน งั้นเรามาคุยเรื่องอื่นกันดีกว่าอย่างเช่นชื่อเธอไง
ชื่อของฉันเหรอ เออ ฉันจำชื่อของฉันไม่ได้
ไม่มีใครจำชื่อตัวเองได้หลังจากเข้ามาในโลกแห่งนี้และสิ่งหนึ่งที่ฉันควบคุมไม่ค่อยจะได้คือจิตใจของพวกเธอแต่สิ่งที่จะช่วยพวกเธอได้คือการตั้งชื่อใหม่
เออฉันชื่ออะไรนะ
ไม่ต้องห่วงนะเจ้าตัวน้อยการตั้งชื่อใหม่ของเธอจะเป็นอะไรก็ได้เพียงแต่
โดยที่ชื่อใหม่ของเธอนั้นจะต้องไม่ละเมิดสิทธิผู้ใช้งานของ The Amazing Digital Circus โดยที่ชื่อของคุณจะต้องไม่มีเนื้อหาทางเพศที่ไม่เหมาะสมและโจ่งแจ้งเกินไปลามกอนาจารหมิ่นประมาทใส่ร้ายรุนแรงและมีคำพูดที่ผิดกฎหมายและหยาบคาย
เธอคิดว่ายังไง
ฉันไม่สนใจหรอกแค่เลือกมาสักชื่อ
งั้นมาลองดูกัน คิดยังไงกับ
ฉันไม่
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วเธอคิดยังไงกับชื่อ Ponmi
เดิดได้ ฉันคิดว่าฉันจะ
ถูกของนายแจ็คเราควรมีการผจญภัยที่น่าจดจำสำหรับสมาชิกใหม่ของเรา Ponmi
ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อห้านาทีที่แล้วเองนะ
เธอ เธอชอบการผจญภัยไหมเหนือจินตนาการอันตรายน่ากลัวเจ็บปวดมีความสุขใกล้ตายความตายเค้กสักชิ้นไหม เออ
งาม
ไอ้เจ้าปรสิตนี่
ฉันไม่ได้
เนื่องจากเธอเป็นสมาชิกใหม่เราจะทำให้มันเป็นการผจญภัยในบ้านสุดแสนจะง่ายได้ เพื่อเป็นการอุ่นเครื่องให้เธอคุ้นเคยกับที่นี่
อะไรนะ โอ้พระเจ้า ฉันไม่อยากผจญภัยในบ้านนี้หรอกนะ
งั้นเราไม่ต้องห่วงหรอก Zooble ฉันจะทำให้มันสนุกแน่นอน ซึ่งเธอไม่จำเป็นต้องเข้าร่วมกันได้ และการผจญภัยวันนี้ คือการรวบรวมพวกกลอง นั่นแหละคือการผจญภัยครั้งนี้ และสิ่งที่พวกเธอจะต้องทำคือการรวบรวมพวกกลองและตามหามันให้หมด
แล้วพวกเกาคืออะไร
เป็นคำถามที่ดีนี่ Bubble และซึ่งพวกมัน
แล้วพวกเกาทำอะไรได้
และ
แล้วพวกเกา
พวกกลองนั้นมันตัวเล็กมากๆ ซึ่งมันจะสามารถขโมยสิ่งทุกอย่างที่มันเห็นได้ ทำไมมนุษย์ถึงต้องสร้างพวกมันล่ะ และเธอจะทำยังไงกับมันดี เธอจะต้องเป็นคนหาพวกมัน แล้วก็ขอให้โชคดีนะคุณซุปเปอร์สตาร์
เมื่อกี้หมายความว่าไง
โอ้ นั่นก็แค่การผจญภัยเล็กๆน้อยๆของ Kaine พวกมันเป็นสิ่งสนุกๆที่ต้องทำไม่ให้กันไว้ไม่ให้พวกเราเป็นบ้าไง
เฮ้อ หลอกตัวเองเท่านั้น ถ้ามีใครต้องการฉันแล้วก็ ไม่เอ้ย โอ้พระเจ้า โอ้ไม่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  โอ้พระเจ้า โอ้ไม่
โอ้ไม่พวกมันเข้า Zooble ช่างเถอะมีใครกินข้าวไหม
อ้อเดี๋ยว เราควรไปเช็คคอฟโมหน่อยไหม แล้วฉันแน่ใจว่าเขาต้องอยากเจอ Ponmi แน่
ไม่นะประสาทของฉัน
นายอยากมากับเราไปหาคอฟโมด้วยกันไหม
ไม่หรอกไม่ดีกว่า ครั้งล่าสุดที่ฉันเจอเขานะนะ เขาพูดถึงแต่ประตูทางออกอะไรของเขาก็ไม่รู้นะ เขาอาจจะเป็นบ้าไปแล้วก็ได้นะนะ เหมือนกับเธอแล้วนะ Ponmi บางทีเธอจะเป็นบ้าไปแล้วก็ได้นะ
เอองั้นก็แปลว่า ประตูมีอยู่จริงๆ ใช่ไหม
ฉันพนันนะว่าตอนนี้เธอกำลังสูญเสียสติอยู่น่ะ
ฉันอยากจะถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาพูด ถ้าเป็นเรื่องจริง ซึ่งไม่มีทางเป็นจริงเพราะเป็นได้แค่ความฝัน
<laughs> เธอยังคิดว่ามันเป็นความฝันอยู่เลยอะ
เออ ทำไมนายมองหน้าฉันแบบนั้นล่ะ
ฉันก็ยังโอเคดีตราบใดที่ยังมีเรื่องตลกๆเกิดขึ้นอยู่อะนะ เออ โอเคฉันพอแล้วกับเรื่องพวกนี้ <sighs> เธอ ฉัน แล้วก็ Ponmi จะไปหาคอฟโม ส่วนไอเด็กขี้แยแล้วก็หูฮ่าร่วมมือกันจัดการกับสถานการณ์ของ Zooble ก็แล้วกันนะ
<laughs> นายแน่ใจแล้วเหรอที่จะจับคู่เขาด้วยกันและคิดดีแล้วใช่ไหม
แน่นอนสิ เพราะพวกเขาทั้งสองคนอ่ะเป็นตัวละครที่มีจิตใจมั่นคงและมีความสามารถมากที่สุดเลยนะเวลาร่วมมือกันน่ะ ไปกันเถอะพวก ไปตามหาคอฟโมกัน
หน้ากากของฉันพังอีกแล้ว อืม
โอ้ โอ้ Gangle เธอทำฉันตกใจนะ
นี่คือที่ที่เราอาศัยอยู่ หรือที่ที่เรานอนกันตอนกลางคืน ถึงแม้ว่าไม่จำเป็นต้องนอนก็เถอะ แต่บางครั้งมันก็ดีที่จะหยุดพักจากสิ่ง และทำกิจวัตรประจำวันสักหน่อยรู้ไหม ฉันแน่ใจว่าต้องมีสำหรับอ้อดูสิ เธอก็มีด้วย
ฉันไม่เข้าใจเลยจริงๆ เกี่ยวกับการผจญภัยทำไมเราต้องทำแบบนั้นต่อไปด้วย ทำไมไม่ลองหาวิธีอย่างเช่น ออกจากที่นี่
ก็เออปกติแล้วเมื่อมาอยู่ใหม่ๆ หลังจากนั้นเราก็เริ่มคิดได้ว่า <laughs> เธอไม่สามารถจะออกไปได้ มันเหมือนกับเป้าหมายเราทำไม่ได้ มันจะเริ่มทำให้เธอคลุ้มคลั่งแล้วสุดท้ายเธอก็ต้องถามว่าอะไรคือประเด็นแล้ว เธอก็ลืมตัวตนของเธอแล้วทำไมถึงยังอยู่ และมาถึงจุดที่เธอรับไม่ไหวแล้วบางสิ่งที่เลวร้ายก็จะเกิดขึ้น แต่ไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำวันนี้สักหน่อย เหนืออื่นสิ่งใดการผจญภัยทำให้เรามีบางอย่างที่ต้องทำเพื่อทำให้จิตใจมั่นคงและมีแรง
โอ้ขอบคุณพระเจ้า นี่คือความฝันใช่ไหม Ponmi
เรามาทำอะไรกันที่นี่อีกแล้ว เราทำอะไรอยู่
เรากำลังมากับเพื่อนคนหนึ่ง เฮ้ย บางทีเขาอาจจะไม่อยู่ ฉันหวังว่าเขาจะโอเคนะ
ไม่ต้องห่วงนะนาตุ๊กตา ฉันมีกุญแจห้องของเขาอยู่แหละ
เหรอเดี๋ยวเธอทำไม นานๆไม่ควรมีกุญแจห้องคนอื่นสิ
น่าฉันมีกุญแจอยู่ทุกที่เลยนะส่วนห้องของเธอก็ยังโอเคดีเนี่ย ไม่เอาสิ บางทีฉันอาจจะลืมของไว้ในห้องเธอก็ได้นะ ถ้าเจอก็ช่วยบอกฉันด้วยล่ะ บางทีเธอคงไม่ได้กลัวแมลงสาบใช่ไหมล่ะ
แจ็ค นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันกลัว ทำไมถึงทำแบบนี้
ไม่เอานะบางทีฉันอาจจะพูดเล่นเองก็ได้นะ เธออาจจะรู้ตัวตอนที่มันสายไปแล้วก็ได้ โอ้ ฉันกำลังตามหาสิ่งนี้อยู่พอดีเลยอะขอบคุณที่เก็บไว้ให้นะเพื่อน ฉันไปก่อนละ บาย
โอ้คอฟมอเป็นนามธรรมแล้ว นั่นไม่เป็นอะไรนะ
นั่นมันตัวอะไร
เออ มันอาจจะเป็นเรื่องเลวร้ายที่ฉันพูดไปก่อนหน้านี้ เมื่อมาถึงตอนนี้เธอรับไม่ไหวแล้ว โอเค เดี๋ยวบางทีเราอาจจะช่วยเขาได้ถ้าเรามีเคส โอ้คอฟมอเพราะฉะนั้นฉันรู้ว่าเราเข้ากันไม่ได้เท่าไหร่ แบบว่านายเรียกให้ฉันตลกกับมุกของนาย ฉันสาบานว่ามันตลกจริงๆนะ แค่ตอนนั้นฉันอารมณ์ไม่ดีนิดหน่อย เฮ้ ปอมมี่ เธอคิดว่าเธอจะช่วยฉันตอนนี้ได้ไหม ฉันเข้าใจเธอนะ เธอไม่อยากจะช่วยฉัน
ฉันขอโทษนะ
ฉันไม่รู้ว่าทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
พวกเรามาสอดส่องโคเวอร์ไง จำได้ไหม
โอ้ใช่ ขอบคุณที่ช่วยบอกนะ Gangle ฉันไม่รู้ว่าทำไมต้องมาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
เออว่าไงพวก เป็นไงมั่ง
แจ็ค พวกเราเจอหลุมของ Zooble แล้วล่ะ
เยี่ยมเลย
โฮโบเป็นไงบ้าง ฉันหวังว่าเขาจะไม่โกรธที่ฉันไม่หัวเราะกับมุกของเขานะ
โอ้เขากำลังตื่นเต้นสุดๆไปเลยแหละจริงๆนะ ฉันไม่เคยเห็นเขามีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
โอ้นั่นก็ดีนะ ฉันนึกว่าเขาเสียสติไปแล้วซะอีกอะ
โอ้ แล้วเขาฝากฉันเอานี่มาให้พวกนายด้วยล่ะ
โอ้ มีใครกำลังพูดถึงการรวมตัวกันของฝูงแมลงหรือเปล่านะ
ฉันคิดว่ามันคือรังนะ
หวัดดี Ragatha ใช่ชื่อเธอหรือเปล่า
ฉันฉันฉันอยู่อยู่อยู่ตรงนี้
เฮ้ย ฟังนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทิ้งเธอหรอกนะ แต่ดูมือฉันสิ ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะ
นั่นไม่เป็นไร สิ่งที่ต้องทำทำตอนนี้ตอนนี้คือหาตามคือคือหาหาเขาสามารถช่วยฉันฉันจะดูจะดูแลจะดู โมได้
โอเค แล้วฉันจะเจอเขาได้ที่ไหนเหรอ
เออเออฉันฉันก็ลองหาดู เขาอาจจะอยู่แถวนี้ แล้วเรียกแล้วชื่อชื่อเขาดูดูนะ
โอเค งั้นฉันไปก่อนนะ เธออยู่ตรงนั้นไว้ ถึงเธอจะเคยอยากเดิน เออ ไม่เป็นไร งั้นฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมา ฉันสัญญา
เยี่ยมเลย แล้วมี่ ขอโทษจริงต้องจริงนะ วันแรกของเธอที่ของเธอที่ มันแบบว่าแย่มากมาก
เออ เธอไม่ต้องกังวลแล้วนะ ฉันจะไปตามหาเขา ไปก่อนนะ หวัดดี Kaine ทางนี้เรามีปัญหานิดหน่อย Kaine
What form of non-Gloinkinian mass dares presume presence in the nest of the
โอ้ เป็นนายนี่เองอ่ะ นายรู้เลยไหม นายควรจะถามความยินยอมจากฉันก่อนนะ ก่อนที่จะให้ฉันเห็นสิ่งอะไรที่มันน่าขยะแขยงอย่างนี้นะ
How despicable! A rabbitoid that runs its mouth in the presence of my royal figure!
ในฐานะราชวงศ์เหมือนกันนะนะ ฉันอยากมีเรื่องที่จะถามเกี่ยวกับเออโอ้นะซูโบนี่ เฮ้ยว่าไงซูโบ
นี่ช่วยฉันสักทีสิเจ้าโง่
นั่นมันหยาบคายมากเลยนะซูโบ ตอนนี้ฉันไม่อยากช่วยเธอแล้วนะ
โอ้ ฉันแพ้ตลอดเลย
ใช่
ได้แล้วล่ะ โอ้
เฮ้ย Kinger ไอ้แม่เย็ด
น่าไม่ต้องห่วงนะเขาสบายดี
ซ่อน เราต้องซ่อนต้องหาที่ซ่อน เคนอยู่ไหนเนี่ย
You foolish assortment of colorful characters! Do you not realize that everything must be Gloinks? I am Gloinks. You will be Gloinks. God will be Gloinks.
นี่มันแปลกแล้วก็โง่มากเลยนะ
Well, but even yet, you're still watching it.
ฟังนะฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาผจญภัยหรืออะไรทั้งสิ้นแหละฉันมาเพื่อซ่อนตัว
โอ้พระเจ้าเธอยังโอเคดีนะนี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเธอในชีวิตใช่ไหม
เอ่อ นาย นายกำลังพูดถึงเรื่องอะไร
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้นั่นไงคอฟโมน่ะฉันบอกแล้วว่าเขาสบายดีน่ะ
Bubble นายทำเหรอ
ฉันบอกแล้วไงว่าเขาสบายดีน่ะ
เฮ้ยพวก ทางนั้น
เธอก่อนเลย Gangle ไม่ฉันโม้เฉย
เดี๋ยวนะ Pomni ไม่ได้อยู่นี่ด้วยซ้ำ ไม่ใช่ว่าเป็นภารกิจของเธอเหรอ
ๆเงียบๆหน่อยสิฉันไม่ได้เสียงบันไดเลื่อนน่ะ
โอ้ Bubble คงจะมีแค่เธอคนเดียวจริงๆแล้วนะที่ทำให้ฉันพูดคำนั้นออกมาได้อะเออ โอ้เสียงนาฬิกาประจำชั่วโมงเหรอ เออไม่นะเหมือนจะมีคนเข้าไปใน The Void และพวกเขาจะต้องได้รับผลไม่ดีแน่ เสร็จแล้วเรียบร้อย อืมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันที่นี่ล่ะเนี่ยโอ้จริงสิฉันเป็นคนทำนี่
Kaine คอโมเสียสติไปแล้วแล้วมันกลายร่างเป็นนามธรรมน่ะ
คอฟโมเป็นนามธรรมเหรอไม่เห็นมีใครบอกฉันเลยนี่ งั้นเธอก็ต้องลงไปห้องใต้ดินเลย
นี่พวก ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคอฟโมจะยอมแพ้แบบนั้น ฉันหมายถึงไม่ผิดหรอก Kinger แต่ฉันคิดเสมอว่านายจะเป็นนายต่อไปนะ
ขอบคุณ
ให้ฉันเดานะเธอคงพึ่งพา Kinger ไม่ได้ด้วยซ้ำ
ฉัน เจ็บมากเลย
ได้ เออฉันต้องขอโทษเกี่ยวกับเรื่องทางออกอะไรพวกนั้นนะนะ ฉันรู้ว่าพวกเธออยากออกไปจากที่นี่กันมากนะนะแต่เธอก็รู้ดีนี่ว่าฉันมีสิ่งที่ควรทำให้เสร็จไปตั้งนานแล้วแต่มันไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่ ซึ่งฉันก็ไม่อยากให้ใครเห็นในสิ่งที่ฉันยังทำไม่เสร็จนะนะและนั่นแหละคือสาเหตุทั้งหมดที่ฉันไม่ให้พวกเธอไป The Void ยังไงล่ะ ช่างหัวมันไปเลยพวกเธอนั้นได้จัดการกับพวกกองควีนดังนั้นการผจญภัยก็ได้จบลงแล้วและของรางวัลนั่นก็คืออาหารดิจิทัลสุดแสนอร่อยที่ปรุงโดยเชฟ Bubble
ผู้ให้ความรักทั้งหมดนี้ที่ได้รับอนุญาตในตามกฎหมาย
เยี่ยมเลยฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยอะ
แต่นะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ทำไมอะฉันก็ยังหิวอยู่ดีไหมอะ
ฮ่านั่นมันไม่จริงหรอก ในโลกดิจิตอลแห่งนี้นะพวกเราไม่จำเป็นต้องกินต้องนอนนะอาหารดิจิตอลพวกนี้นะต่อให้พวกเรากินไปมันก็ไม่ได้มีสารอาหารหรือประโยชน์อะไรเลยนะนะ
นี่นายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลกดิจิตอลแต่เมื่อไหร่กันนะ
ผู้เชี่ยวชาญอะไรของนาย